ครับ สวัสดีพ่อแม่ FC เหล่าอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรงชาแนลครับ หลังจากรับประทานอาหารแล้วหลวงปู่ก็ไปรับญาติโยมต่อนะครับเนาะญาติโยมมากราบหลวงปู่ครับ นำ พระมาศึกนะครับเนาะมากราบลาสิกขา มากราบหลวงปู่นะครับเนาะครับอ้าวโชคดีมีชัย
โอ้ต้องเฝ้าไว้ เดี๋ยวก็ยัง
ผมก็ไม่กินข้าว
เดี๋ยวน้ำมูกไหลน้ำตาไหล
โอ้
ว้ายตรงนี้ แต่มันเกี่ยว โอ้สีแดง น้ำมูกไหลจอดจอดมากินเข้ามาเลย ไม่งั้นน้ำมูกน้ำไป โน่นมันนอนอยู่มันไม่หิว ไอ้เลี่ยมมาเนี่ยเลี่ยมมา
ให้กินเลยจงหองอย่าไปงอมัน
มาดู โอ้มันกลัวแก่ไว้เลยมันพอระแวงใหญ่
ไปรอดไปกินข้าว
มันกลัวแก่ทำนี่มาเนี่ยเร็วนี่เยี่ยมเร็ว เยี่ยมเยี่ยม เร็ว อ่ะ มีน้ำตาล มีน้ำตาลหมดอย่างนี้ ไอ้ทองแดงไปไหนวะ เอา รอดมันขึ้นมาไหนเนี่ย มันรุ่นอยู่หนีมันนู่นแหละ เนี่ยน้ำตาลกินนะเนี่ย
ฉันน่ะไม่ค่อยกล้ากิน
เอา มาต้องใจอะไร
แต่ว่าฉันกิน
มันระแวงแกตี
กินน่ะฉันตัดสินใจ
มันระแวงแก
บอก
มันระแว
จะลอยคุ้มอยู่เลยเหรอ งั้นแล้วต้องตีมันอย่างนั้นมัน เคยกินแต่มันจะกินอยู่ตลอดนะ
สอบผมไหมล่ะ นี่ผมเคยเกิดก็500
อยู่
ผมไปแล้ว
เสียดายนะบอกสิบอนกันนะสิบอนที่บอนบอก ที่อะไรให้ คุยกันพ่อ
เขาเสาหนึ่ง
แต่วันเสาร์ก็เลยคุยกันนะเอ้ยถ้ากัน บอนก็เลยคุยกันแล้วกันไปก็เลยสายก็ ไปเป็นไปเป็นวัดก็ไม่ได้ไปเลย
ไปก็เป็น
ไม่ไปก็เป็นนั่นอยู่ไปไหนไม่ได้เลย
ไม่งั้นแสบตาแสบไปก่อน
เป็นน้ำตามันไหลมา
มันสัมพันธ์กันหมดแหละ
น้ำหูน้ำตาเลย ทำไมนั่งร้องไห้ทำไม เพราะว่าเดี๋ยวน้ำหูน้ำตาไหลไอ้นี่
นั่นแหละ
เดี๋ยวน้ำหูน้ำตาไหล
สัมพันธ์กันหมดแหละหูตาจมูก
ฉันก็ไม่ได้เดินไปหา
แล้วก็น้ำไหลไหลไหล
น้ำวัดนั่นแหละน้ำใครวัดใครนั่นแหละ
หัวใจลม
ไปชวนทำไมหมา เดี๋ยวก็หนาวอีกเลย ที่ไหน
ก็บอก16ถึง10 16ถึง18นี่จะหนักกว่าไอ้ที่มาถล่มสุโขทัยเมื่อวานว่างั้นนะ
ฝนหรือหนาว
ฝนทั้งฝนทั้งพายุ ต้นร้อนพายุลมแรง
พายุเนาะ
ครับ
สวยเลย
มา รอบสองรอบนี่เมื่อวานนี่ก็ถล่มก็เป็น หลายร้อยหลังคาเรือน ทุ่งเสลี่ยม สุโขทัย
จะหาป่าทลายโจรต้นกัน
ต้ม ต้ม
เกี่ยวกันเลยไหม
เออ ต้มกินน้ำแล้วครับกินน้ำอุ่นน้ำนี่ตลอดเวลามันก็จะ
เนี่ย
เหยียบงูไป
ช่วยได้อยู่
ต้มมันเนี่ย
ครับต้มเอา
โอ้ขับรถมาเหยียบงูเหยียบงู
ต้มสดน้ำเลย
เดี๋ยวกินแคปซูลหนึ่ง
ว้ายดีกว่าดีกว่า
ไปหาต้นกัน
ร้อนๆ
เดี๋ยวมาดูอนามัยบ้านใหม่กันมีไหม
สด ไล่วัดได้เร็วดีกว่า
อนามัยบ้านใหม่ที่นี่ พวกอนามัยก็ชอบปลูกเนาะ
ครับ
ทาง ตามเด็กอาจารย์ตัดไปเลย บวชเป็น พ่อทำให้ เรียกแล้วเสียง จ้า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  ตัดไปสวยค่ะอาจารย์ ฉันก็ไม่รู้ว่างูกินยังไง คนนั้นแต่มันเล่ากันเนาะ ไปตัด เองจะตัดอะไปส่งป่ะ
ครับ
แม่มัน
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงไวๆ
หลายวันที่มาที่
อันนั้นเลยไม่อยากฟัง
ให้ไม่อยากฟัง
ตีนที่เหยียบพระอาจารย์
แข็งแรงไวๆเพิ่งบอกอยู่
ตีน
คนแทนหลายคนเนี่ย
ใหญ่ฉันละว่าพระอาจารย์ป่าเตยมันอย่างใหญ่ ป่าเตยมันมา หนาตึกที่นี่ แกก็บอกว่ายายดมยายดมตัดไปปลูกจ้าว่ะ ตัดเสียงมัน ไปเตยมันอยู่ตรงนั้นมันบิดเลยพระอาจารย์มันบิดปวด เหยียบเจ้านี่ พอมัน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 เจ้านี่ก็ไอวัดไปฉันกินลม พอก็ยืนขางเลย เสียวขามาตั้งแต่นั้นเลยเยือกขาเย็น มาตั้งแต่ตอนนั้นเลย ไปเหยียบเขานั่นเลย ตัวยังเจ้าพวกนั้นมาแล้วเล่านี่เหรอวะนี่เอาขาน่ะ ที่เป็นงูเหลือมนั่นเอง ฉันมันใบเตยมันหนาเนาะพ่อเนาะใบเตยมันหนาป่ะ
เลยมันหนา
ใบเตยยังหนาเลยจ้ะน่ะ มันบิดมันหันตัวที่ฉันเหยียบแล้วมันขึ้นไปเหยียบเขาน่ะที่เธอเหยียบเขาน่ะ
มันอยู่ ในใบเตยเนี่ยเลอะเตยนะ
มันหันเป็นใบเตยบิดน่ะ ใบเตยนี่หันตรวจเลยเองที่บิดผ่านเลยนะคะ
เป็นป่าเตยใหญ่เขา
เลยเป็นก็ตาย
มันก็ชุ่มน้ำชุ่มมันนี่ได้เนาะมันน้ำออกมาจากห้องน้ำเขา
เดินหันคอ
อาบน้ำอาบ
หนาจืดเลยทางอาจารย์ขึ้นรถไปก็แบบ เย็นเย็นมาถึง